สวัสดีครับพอดีเฮียใช้ Action Cam เป็นครั้งแรกของ ดี เจ ไอ นะครับแล้วงงมากนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ อันนี้ครับเปิดเครื่องมานะครับ มันจะขึ้น ตัวนี้มา ซึ่งไอตัวเนี้ย เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ มันสแกนไอตัวเนี้ยไม่ค่อยเคยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าจอมันสว่างเกินไป คือมันบอกว่า ให้เราอะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลด ดี เจ ไอ Mimo Mimo ซึ่งไฟล์มันโคตรใหญ่ เข้าไปหาใน Google ไม่มี เอ้ย Google Play ไม่มีนะครับ ต้องดาวน์โหลดข้างนอก แปดร้อย กว่าเมก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราได้ได้แอปมาใช่ปะ เดี๋ยวเราลองนะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องลงทะเบียนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กดที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นค้นหา อันนี้มันจะตรงกันเห็นไหม มันจะตรงกัน นะครับ กด อ่า มันจะใส่รหัสแล้วกดยอมรับ นะครับ เปิดกล้องครั้งแรกต้องอย่างนี้นะ งงมากทีแรก เฮ้ย ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ พอเราจะใช้งาน นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราสามารถอันนี้ได้แล้วนะครับ คือมันสามารถ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มัน มันให้เราเปิดกล้องได้ นะครับ โดยเหมือนห้าครั้งอ่ะ จำนวนประมาณห้าครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกนะครับ ไม่ให้เราเปิด นะครับ เมื่อกี้เรากดอะไรไม่ได้ก็งงอยู่นาน เราจะมาถ่ายวิดีโอซะหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แก้ไขประมาณนี้นะครับ ยังไงก็มือใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะอัปเดตให้ฟัง